Subaru XV นะครับ ติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับ แล้วก็เอาตัวแร็คจักรยานติดที่ชุด หัวบอลนะครับตัวนี้เป็น velocompact 927 นะครับบรรทุกจักรยานทั้งหมด 3 คันนะครับ มีกุญแจล็อกกันหายถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งานนะครับ มีล็อกกันจักรยานหายล็อกกันแร็คหายนะครับ มีชุดไฟติดตามสัญญาณไฟรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟเบรกไฟหรี่ไฟผ่า พับเอนได้เปิดฝากระโปรงท้ายได้ไม่ต้องเอาจักรยานออกนะครับ เช่พับเอนหน่อย ไม่ต้องเอาจักรยานออกนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวจักรยานไฮโดร thule velocompact 927บรรทุกจักรยานทั้งหมด 3 คันขอบคุณครับ